สวัสดีครับ เคล็ดลับตรวจงานสีที่คุณจะต้องรู้นะครับช่วยได้เยอะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าเรามีเคล็ดลับยังไง งานสีนี่เป็นงานอะไรที่ต้องโชว์แล้วและเราก็เข้าใจทีมงานสีของเรานะ เพราะเป็นงานสุดท้าย เป็นงานที่จะต้องเหมือนคอยมาเก็บอะไรบางสิ่งบางอย่าง ตอนที่ยังไม่ทาสีอาจจะยังไม่เห็นรายละเอียด ยังไม่โชว์แต่พอทาสีขึ้นมา รายละเอียดต่างๆมันโชว์แผลต่างๆมันโชว์ นี่คือสิ่งที่มือใหม่ท่านเจ้าของโครงการจะต้องเข้าใจประเด็นนี้นะครับ ต้องเข้าใจประเด็นนี้ ต้องเข้าใจทุกๆฝ่ายทุกๆงานที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กัน รับส่งไม้กัน และงานสีเนี่ยจะเก็บแล้วก็ มีงานต่อเนื่องหลังจากที่ส่งมอบอีก อยู่ที่ความเข้มงวดของลูกค้าแต่ละท่าน โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้ เส้นเล็กๆสามารถที่จะหาเจอได้เพราะกล้องมันมีความละเอียดสูงมากๆ <laughs> นะครับงานสีของเราก็ได้ประมาณสัก 90% ได้ 90% ได้ยังไม่ ครอบคลุมดียังไม่สมบูรณ์ดีเพราะเหลือเก็บงานหลายๆอย่างหลายๆส่วน นะครับจะต้องมีคนที่ละเอียดนะ ในงานสีเนี่ยจะต้องมีคนที่ละเอียดอย่างน้อยหนึ่งคนในทีมช่างสีเนี่ยจะต้องมีคนที่ละเอียดอย่างน้อยหนึ่งคนเพราะจะคอยเก็บ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆป้องกันความเปื้อน จุดด่างต่างๆพวกนี้มันบางครั้งมันต้องมองด้วย ความละเอียดแล้วก็ค่อยๆไปทีละนิดทีละนิด <laughs> ส่วนใหญ่ช่างเขาก็จะทาปืดปืดปืดไปเลยใช่ไหมครับ นะครับวันนี้เราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับในการตรวจงานสี อันดับแรกเลยคือ ตอนที่ มีแสง นะครับตอนที่มีแสงไม่ว่าจะเป็นแสงแดดหรือว่าแสงไฟ จะเห็น นะครับจะเห็น งานที่ จะต้องมีการแก้ไขปรับปรุงจะเห็นงานที่มันละเอียดจะเห็นงานที่มันเรียบร้อยแตกต่างกันไปเยอะมากๆแสง ทำให้การตรวจงาน มีมาตรฐานที่ดีขึ้นได้ แสงนี่คือทั้งแสงจาก ช่วงกลางวัน นะครับก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะแล้วก็แสง ตอนกลางคืนแสงไฟ ก็อีกรูปแบบหนึ่ง สวัสดีครับคุณนัท คุณชคียาคุณหนิงพี่หนิงพี่หนิงพี่หนิง งานสีนี่ยอมรับเลยเป็นงานที่ทำเหมือนยังไม่จบสักที โดยเฉพาะท่านเจ้าของโครงการหรือว่าลูกค้าท่านใดที่มีความละเอียดมากๆสุดๆนี่ ยังไงมันก็ยังดูเหมือนไม่จบ นะครับของเราไม่ได้มีการ skim coat ไม่ได้มีการฉาบผิวเรียบนะครับเน้นงานฉาบเอาแล้วก็ ค่อยโป๊ะบางจุดที่ไหนจุดไหนที่มันดูแล้วโอเคมันแผลมันใหญ่มันไม่ผ่านจริงๆไม่ได้ skim coat ทั้งหลังนะ โดยรวมก็ถือว่างานมีคุณภาพในระดับหนึ่ง แต่เราก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นดีขึ้น เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้ามีข้อมูลมากเช่นกันนะครับท่านเจ้าของโครงการเมื่อมีอะไรที่จะต้องแก้ไข เปลี่ยนแปลงตามที่ลูกค้าบอกกล่าว ห้ามไปเถียงเขาห้ามไปโต้แย้งห้ามไปแสดงเหตุผลอะไรเยอะแยะมากมาย รับปาก รับคำนะครับแล้วก็หาทางออกแค่นั้นเองง่ายนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าสีโดยรวมของเราเป็นยังไงและมีจุดไหนที่เราจะสังเกตเป็นพิเศษกันบ้าง สีน้ำตาลเข้มตัวนี้สวยดีเวลาทาแล้วมันขึ้นมันสวยดี ทาแล้วมันขึ้นเลยส่วนใหญ่จะเป็นตามซอกนะครับส่วนใหญ่จะเป็นตามซอกไม่ว่าจะเป็นซอกบันไดซอกคาน นะครับ ซอกคานหรือว่าซอกตามมุมเสาต่างๆนี่จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม ถ้าลักษณะนี้ก็จะต้อง ใช้ เคมีโป๊ช่วย แล้วก็ขัดแล้วก็ทาใหม่ช่วยได้ หรือว่าอาจจะใช้ ปูนฉาบผิวเรียบก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมตามซอกบันได ซอกบันไดอย่างนี้นะ แล้วก็ขอบบัวก็จะมี บางจุดที่เหมือนปูนมันมาเปื้อน หรือว่าเขารีดบัวไม่เนียน ตามขอบบัวก็มีบ้างเหมือนกันนะครับ ขอบบัวก็จะมีนูนๆมา มีคราบปูน แปรงที่ใช้ในการทาสีก็ต้องมีความละเอียด แต่ละจุดแต่ละจุด อย่างเช่นจุดเล็กๆเนี้ยก็ต้องเป็นแปรงที่มีความละเอียดแปรงเล็ก จุดใหญ่เขาก็กิ้งได้ จุดไหนที่เป็นการตัดเส้นก็ต้องใช้แปรงเล็กพวกนี้ไม่งั้นงานมันแตกงานมันไม่ตรงมันไม่คม เดี๋ยวแล้วผมจะให้ดูบัวนี่บัว อย่างเงี้ย นะฮะมันก็จะมี คล้ายๆเศษปูนที่มันนูนๆมาพวกนี้จะต้องมีการแซะการขัดก่อน ถึงจะทาสีรองพื้น ก่อนที่จะทาสีรองพื้นเขาจะต้องมีการแซะ การขัดด้วยกระดาษทรายก่อนนะครับ แล้วก็จุดที่ น้องบอสสวัสดีครับออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกแล้ว น้องเบสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็จุดที่มีการฝากน็อตบอสชี้ที่บอสตรงนี้ นี่ที่นูนๆที่ เนี่ยที่น้องบอสชี้ จุดที่เขายิงสกรูเข้าไปแล้วก็เก็บหัวสกรูไม่เนียนอันนี้เราจะต้อง ที่จริงถ้าว่าจริงๆก็คือตั้งแต่ช่างที่เขาติดตั้งแล้วส่วนช่างสี ก็มาเก็บตามหลังมาดูแลความเรียบร้อยอีกรอบหนึ่งมันส่งไม้กันหมดมันส่งไม้กันหมด ส่วนใหญ่เราจะเห็นโชว์ตอนงานสีใช่ไหมแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยสีทำไมไม่เรียบร้อยเราประมาณนี้ใช่ไหมแต่ถ้าคนไหนเข้าใจกระบวนการขั้นตอนของการทำงานเราจะรู้ แล้วเราเข้าใจแล้วก็เราก็จะใจเย็นมากขึ้นแล้วเราก็จะคุยสื่อสารนะครับขอความร่วมมือกับทีมงานเราโอเคตรงนี้ช่วยเน้นหน่อยนะต่างๆนานา เรามารอบบ้าน ซอกลักษณะนี้ บางครั้งเวลาทาสีเนี่ยมันจะไม่คม เพราะว่าตอนที่เขาเอา ฉาบ นะครับสามเหลี่ยมเข้ามุมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะนิ่งนะมือแต่ละคนเนี่ย <laughs> นะครับแล้วเวลาก็ทาก็จะทาตามไอ้ คล้ายๆร่องปูนบังคับอะนะ ครับเส้นบังคับบางทีมันก็ไม่ตรง และอีกปัญหาที่เจอบ่อยๆนะตอนที่เทพื้นรอบบ้าน ตอนที่เทพื้นรอบบ้าน เนื่องจากเป็นการเทคนละรอบปูนจากการเทพื้นรอบบ้านตรงนี้มันจะกระเด็นไม่ว่าจะเป็นพวกผิวปูนพวกน้ำปูนมันจะกระเด็นเกาะตามคานล่างพวกนี้นะครับ ยาวเลย แล้วเกาะแน่นมากๆแล้วเกาะแน่นมากๆ พอปูนหมาดๆตอนที่เราเทพื้นรอบบ้านพอปูนหมาดๆให้ใช้ฟองน้ำชุบน้ำนะครับบิดหมาดๆแล้วก็เช็ดตามคานล่างรอบบ้านพวกนี้ ช่วยได้เยอะอย่าคิดว่าจะมาแทะทีหลังมันจะเกาะแน่นมากๆที่เจอ นะครับ แล้วก็รอยแตกร้าวเวลา ซ่อมเวลาแต่งแล้วเวลาทาสีมันก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นคนละรอบอ่ะเหมือนเป็นคนละรอบมันก็จะมีปรากฏให้เห็นอยู่ ยังไงก็ปรากฏให้เห็นอยู่ พวกรอยแตกร้าว ตามคาน พวก คานรั้ว เนี่ย รายละเอียดเล็กน้อย พวกนี้ นี่เห็นไหมครับอย่างเงี้ย อันนี้คือเสียมล่างที่มันแตก พวกนี้ที่มันแตก ที่จริงมันเป็นตั้งแต่ตอนฉาบนะแต่ตอนฉาบแต่พอตอนสีก็ทีมงานสีก็มาช่วย นะครับมันก็สัมพันธ์กันทั้งหมดเลยครับ สัมพันธ์กันทั้งหมดเลย แต่เวลาเราเจอเราจะบอกว่าเอ้ยสีไม่เรียบร้อยใช่ไหมงานสีไม่เรียบร้อยตรงนี้ทำไมไม่เก็บให้เนียนตรงนี้ทำไมมันไม่คมเลยใช่ไหม เนี่ย อันนี้ต้องเก็บให้เรียบร้อย ที่เราพาดูนี่คือ พาดูงานสีโดยรวมนะครับแต่งานเรายังไม่ได้เสร็จ 100% นะครับนี่ ซอกบันได ซอกบันไดที่เจอบ่อย ซอกบันไดหลังบ้านนะตรงนี้ที่เจอบ่อย มันจะเป็นขึ้น มันจะชอบเป็นขึ้นเขาจะฉาบไม่เนียน ฉาบไม่เนียนอันนี้ต้องมาแก้มาปั่นกันมาขับกันมา แล้วก็ร่องที่เจอ ตอนที่เขาขูดร่องตามแนวเสาตามตะเข็บเสา เนี่ยบางคนมือไม่นิ่งไม่ใช่ว่าจะเท่ากันนะครับ ขูดมาปุ๊บเจอเศษหินเล็กๆอะไรบ้างมันก็จะกระโดดมันก็จะสะดุด มีสูงมีต่ำเนี่ยพวกนี้ รายละเอียดทั้งหมดเลยท่อที่เห็นคือท่อป้องกันปลวกนะครับ เนี่ย ระบบป้องกันปลวก ท่อเห็นคือท่อที่เห็นเนี่ย หลังบ้านอยู่หลังบ้านหมดเลย แล้วแต่ระยะของเขา กระจกอลูมิเนียมนะครับเมื่อเราติดตั้งแล้วแนะนำอย่าเพิ่งแกะถ้าแกะเนี่ยเปื้อนแน่นอน อย่างเช่นหลังข้างๆกัน ก็มีการแกะบางส่วนเห็นไหมครับก็จะมีสีเปื้อนอยู่ไหม สีเปื้อนอยู่ด้านล่าง อย่าเพิ่งแกะสติ๊กเกอร์ออก ยังไม่ต้องแกะสติ๊กเกอร์ออกบอกช่างเลย เอาไว้เก็บงานสีก่อน จะป้องกันได้เยอะ อาจจะมีเปื้อนบ้างแต่จะป้องกันได้เยอะเลยแต่ว่าถ้าเราแกะออกเนี่ยรับรอง เปื้อนเพียบแล้วต้องตามเช็ดตามอะไรกันอีกมันก็จะเตลิดมาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็จะเตลิดมาอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันมีสติ๊กเกอร์ปุ๊บมันอาจจะแวะมาบ้างนิดนึงแต่จะไม่เยอะมาก <laughs> เนี่ยติดไว้อย่างเงี้ย ติดสติ๊กเกอร์ไว้อย่างเงี้ย เนี่ยอันนี้เราต้องมาเก็บงานกันอีกนะครับแต่พาทีมงานเราตรวจในส่วนที่เราเจอบ่อยๆสิ่งที่เจอปัญหาพวกตามซอกตามอะไรเงี้ยจะฉาบปูนไม่เนียน ฉาบไม่เนียนใต้ที่นั่งตรงนี้ก็ต้องทาปูนนะปกติต้องใต้ที่นั่งนี้ต้องฉาบ ทาปูนให้เรียบร้อยทาสีเรียบร้อยฉาบแล้วก็ทาสีเรียบร้อย ปุ๊บ ภายในห้องที่เจอ ก็คือตามซอกมุม มันจะชอบแตกร้าว ตามซอกนี้นะ ตามซอกตามมุมตามซอกเสามุมเสาเนี่ย ชอบแตกร้าว นี่ครับตัวช่วยในการตรวจงานสี แสงไฟคือตัวช่วยในการตรวจงานสีได้ดีมากๆได้ดีมากๆที่เราเห็นแบบ สวยๆเนียนๆสบายตาตอนกลางวันนี่หรือว่าตอนยามเย็นเนี่ยพอมาเจอตอนกลางคืนนี่คนละเรื่อง บอกไว้เลยนะคนละเรื่องเลยนะครับดังนั้นเคล็ดลับในการตรวจงานสีของเราวันนี้ ใช้ ให้แสงช่วย ตรวจตอนกลางวันที่แสงมาสาดส่องณมุมนั้นๆส่วนหนึ่งแล้วอีกส่วนหนึ่งคือตรวจตอนกลางคืนที่เราใช้แสงไฟช่วย บางคนนี่เขาเอาไฟฉายมาส่องเลยนะ <laughs> นะครับเพื่องานที่ดี เพื่อคุณภาพงานที่ดีนี่แหละครับ บัวพื้นนะฮะบัวพื้นมือก็ต้องนิ่งๆเลยนะฮะเห็นไหมบัวพื้นพวกนี้ก็ต้องมาเก็บ มันขูดออกได้เขาต้องมาเก็บ บางที่เขาก็ติดแบบติ๊กเกอร์ติดแบบอะไรยาวเลยนะแล้วค่อยๆทาแล้วค่อยแกะออก เหลือเก็บงานรายละเอียด แล้วก็บางจุดที่จะต้องมีการซ่อมงาน นะ โดยรวม ใต้สิงเราก็ทาสีให้นะครับใต้สิงเราก็ทาสีให้ อันนี้น่าจะทารอบหนึ่งต้องทาเพิ่มอีก ใต้สิงเราก็ทาสีให้ แล้วที่เจออีกจุดหนึ่งที่เจอบ่อยคือ รอบวงกบรอบวงกบเห็นไหมครับ งานมันจะแตกประมาณนี้ กรณีทาสีถ้ามีรอยร้าวเล็กน้อยเราทาสีช่วย รอบที่2รอบที่3ถ้ามันทิ้งช่วงแล้วปูนเซ็ตตัวแล้วสีมันซึมไปตาม รอยแตกเล็กๆตรงนั้นก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ปูนต้องเซ็ตตัวแล้วมันจะต้องทิ้งช่วงหน่อยหนึ่ง ปกตินี้เขาจะต้อง ขูดนะขูดร่อง รอบวงกบนะครับเส้นมันแตกพอเส้นมันแตกปุ๊บเวลาทาสีทาอะไรมันโชว์ตอนที่เขาฉาบเสร็จนะยังมองไม่เห็นแล้วครับยังมองไม่เห็นยังมองไม่เห็น ผมชอบมาตรวจงานสีตอนกลางคืนแล้วก็นัดหมาย ทีมงานเราในวันรุ่งขึ้นเราจะต้องมีการนัดหมายกันก่อน นะครับ เราจะต้องมีการนัดหมายกันก่อนพอวันรุ่งขึ้นปุ๊บก็มา เก็บงานต่อเนื่องเลยเพราะเวลาเราตรวจเราจะ มาร์กตำแหน่งไว้ นะครับเราจะใช้ เทปกาว มาร์กตำแหน่งไว้ พอช่วงเช้าปุ๊บทีมงานช่างเราก็ประกบงานต่อเลยไม่ใช่ว่ามาตรวจแล้วทิ้งไว้3วัน7วัน mark ลายเต็มไปหมดไม่ใช่นะครับต้องดูให้ดีเรื่องนี้เป็นรายละเอียด งานฝ้าเวลาเจอถ้าฝ้ามันแบบ เขาฉาบไม่เรียบเดิน ผ้าไม่ดีอะไรเงี้ยมันก็จะโชว์หมดเลย ถ้าเจอแสงนี้มันจะโชว์หมดเลยนะ มันจะโชว์หมดเลย งานฝ้า อันนี้โดยรวมก็ถือว่าผ่านนะ ถือว่าผ่าน บางจุดบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นคลื่นให้เราเห็นชัดเลยแล้วสีก็จะเป็นแบบ อะไรล่ะสีมันจะไม่เสมอกันนะ ส่วนใหญ่ในห้องจะเห็นสังเกตได้ว่าเราจะทาสีขาว สีขาวสีขาวควันบุหรี่อะไรประมาณนี้มันจะดูโล่งสบายตาดูซอฟต์กว่า โดยรวมรอยแตกร้าวก็ถือว่าน้อย ถือว่าน้อย เห็นไหมครับ กรณีที่ เราลอกติ๊กเกอร์ออกเห็นไหม สีมันก็จะมาติดอย่างเงี้ย ก็ต้องมาทำความสะอาด แล้วการทำความสะอาดก็ต้องใจเย็นๆนะไม่ใช่มาใช้ อะไรที่หยาบๆมาขัดมาถูเป็นลายเป็นเส้นหมดนะครับไม่ได้นะเนี่ย ต้องค่อยๆถู ผ้าชุบน้ำพอมันเป็นสีน้ำสีน้ำมันเป็นสีน้ำใช้ผ้าชุบน้ำมันมาเช็ดมันก็ออกแล้ว ตามขอบนี้ เห็นไหมครับ มันจะไม่ค่อยเนียน พวกนี้เป็นรายละเอียด เล็กๆน้อยๆท่านเจ้าของโครงการหรือว่าเจ้าของบ้านท่านใดที่มีโอกาสได้ตรวจงานแล้วเจอ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากเราสามารถที่จะแก้ไขได้ แล้วอย่าบอกว่าช่างสีทำไม่เรียบร้อยโอ้โหมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง นะครับมันมีหลายส่วนที่จะต้องรับไม้ต่อกันตั้งแต่ ช่างไหน ต่อกันมาแล้วนะครับบางครั้งช่างที่มาติดกระจกอลูมิเนียมเนี่ยมาเจาะแตกไว้ก็มีนะ มาเจาะขอบปูนแตกไว้ก็มีแล้วก็ รูปๆไว้ เจ้าของโครงการเจ้าของบ้านก็ยังไม่เห็นพอถึงเวลาช่างสีมาทา ช่างสีก็อาจจะเก็บยังไม่เรียบร้อยยังไม่เนียนมาก ก็คิดว่าช่างสีทำไม่เรียบร้อยที่ไหนได้มันก็มีผลมาตั้งแต่ช่างอื่นๆแล้วครับอย่างเงี้ยเป็นรายละเอียด นี่ไง ขอบบัวด้านข้างที่ผมบอก เห็นไหมครับ เป็นขึ้นๆอย่างเงี้ยขอบบัวด้านข้าง แต่เสานี่ถือว่าโอเคนะถือว่าผ่านนะเสาความเรียบร้อยของเสา ความเรียบร้อยของเสา ถ้าใครที่มาชมหน้างานจริงจะรู้นะครับว่าเสาโชว์สี่ต้นของเราเนี่ยขนาดไม่เท่ากัน <laughs> นะครับขนาดไม่เท่ากันเนื่องจากตามระยะ แล้วเสาเวลาเจอจะตรงโคนมัน นะ โคนมันจะเป็นคลื่นอาจจะเป็นคลื่นตอนที่เราเทพื้นรอบบ้าน เป็นคลื่นตอนงานปูกระเบื้องและปูน กระเด็นใส่ หรือว่าเป็นคลื่นตั้งแต่ทีแรกเลยคือตอนก็ฉาบเลยก็มีเหมือนกัน สังเกตดูเวลาที่เราติดตั้งบัวเราจะเว้นด้านข้างไว้3 เซน นะครับ เว้นขอบไว้3 เซน เพื่อไม่ให้มันมีมิติ นะครับเพื่อให้มันมีมิติดูสวยงาม สมมติเรามองรวมๆนะครับสมมติเรามองรวมๆอย่างเงี้ย เราก็เห็นความสวยงาม เราก็เห็นความสวยงามโดยรวมโอเคสีสวยลงตัว แต่ละจุดเลือกตำแหน่งวางสีได้ดีมากๆได้สวยงามมากๆเราจะต้องเข้าไปในรายละเอียดของมัน เข้าใจไหมครับเข้าไปในรายละเอียดของมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่าง รั้วระแนงเนี่ยเขาก็มาเก็บสีรอบนึง มาเก็บสีรอบนึงเพราะยังไม่เรียบร้อย มองภาพรวมนี่คือดูสวยงามใช่ไหม เฮ้ยเรียบร้อยแล้วน่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วมั้งอะไรประมาณนี้แต่พอเข้าไปในรายละเอียดจริงๆเราถึงเห็นว่ามันมีหลายๆจุดที่เราจะต้อง ละเอียดให้ความใส่ใจ นะ แล้วก็ต้องสื่อสารกับทีมงานให้ตรงกัน ต้องสื่อสารให้ตรงกันนะ ไม่ว่า อาจจะเคยร่วมงานกันมาแล้วอาจจะเคยพูดคุยกันแล้วบอกกล่าวกันแล้วแต่บางครั้งมันหลายคนในการทำงานเข้าใจไหมครับมันหลายคนในการทำงาน เราก็ต้องเข้าใจตรงนี้ ไม่ใช่เฮ้ยทำด้วยกันมาตั้งหลายหลังแล้วตรงนี้ยังไม่รู้กันเหรอว่าเจ๊ชอบแบบไหนเฮียชอบยังไง ไม่มีใครสมบูรณ์ perfect 100% แน่นอน ทุกๆคนมี จุดเด่นจุดด้อย นะครับไม่มีใครสมบูรณ์ perfect แน่นอนแต่โดยรวมแล้วเขามีสิ่งที่ดี มีฝีมือที่ดีมีมาตรฐานที่ดี มากกว่าสิ่งที่อาจจะหลงลืมไปบ้างอาจจะหลุดไปบ้าง ก็ยังร่วมงานกันได้อยู่ <laughs> ใช่ไหมครับ ไม่งั้นนะโอ้โหเราไม่รู้จะไปหาคนที่ perfect 100% จากไหนครับ ของเราโดยรวมดูพื้นรอบบ้าน เราทาสีเราเก็บงานสีจริงหลังจากที่เทพื้นรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าสังเกตจากหน้างานเห็นไหมครับก็จะมีจุดนิดๆหน่อยๆแต่เมื่อเทียบแล้วถือว่าน้อยมากๆ พื้นอาจจะมีดินมีอะไรบ้างแต่เพราะยังไม่ได้กด 100% แต่สิ่งที่ผมจะสื่อเห็นคือ สีที่มันหยด ตามพื้นรอบบ้าน มีแบบน้อยมากนิดๆหน่อยๆตรงนี้ทำความสะอาดได้ทำความสะอาดได้ แต่เชื่อไหมครับว่าบางที่เนี่ย ลายไปหมดเลย ลายไปหมดเลยพื้นรอบบ้านเนี่ยโดนสีจากตัวบ้านนี่ลายไปหมดเลย <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ผม ส่วนใหญ่จะเป็นตามซอกตามคาน ตามซอกตามคานซอกเสาซอกมุมห้องแต่ละห้องแล้วก็ตามคานล่างตาม ตะเข็บบัวอะไรพวกนี้แล้วก็ขอบวงกบ นะครับรอบๆวงกบรอบๆกรอบกระจกอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ จะมีแผลให้เห็นพอสมควร จะมีแผลเห็นพอสมควรตามผนังเนี่ยครับตามผนังก็จะเป็นรอยแตกเล็กๆก็มาซ่อมอะไรกัน เพราะเวลาที่เขาฉาบแผงใหญ่ส่วนใหญ่มันก็จะเรียบอยู่แล้วแหละ นะครับก็ฝากทีมงานเราด้วย ผมเวลาตรวจผมจะนัดหมายกับช่างก่อนว่าเขาว่างวันไหนยังไง เวลาตรวจงานสีแบบรอบสุดท้ายแล้วนะรอบสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเก็บงานแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเก็บงานรอบสุดท้ายก่อนที่จะส่งมอบผมจะนัดหมายกับทีมงานช่างสี นะครับว่า พรุ่งนี้ว่างไหมสมมติผมจะตรวจวันนี้ผมก็จะบอกว่าพรุ่งนี้ว่างไหมพรุ่งนี้ว่างโอเควันนี้เฮียจะได้ตรวจงานแล้วพรุ่งนี้เข้าแต่เช้านะเก็บงานเดี๋ยวเฮียจะ มาร์คให้ ทำจุดต่างๆว่าตรงไหนยังไง ทันท่วงที ห้ามทิ้งไว้นานห้ามทิ้งช่วง โอเคไหมครับเพราะมันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยๆซึ่งคือส่วนใหญ่ที่ไหนก็มีแต่บางครั้งที่เราไม่ได้นัดหมายกันแล้วงานเราไปโชว์ โดยที่บางทีมันไม่ได้เป็นอะไรที่รุนแรงแต่เขาไปตีความหมายอย่างอื่นเนี่ย มันไม่โอเคได้ ผมก็จะนัดหมายทีมงานเราก่อน นะครับมีอะไรก็พูดคุยกันโอเคขอเน้นหน่อยนะตรงนี้เนี่ยแต่เชื่อไหมครับปกติ มันมีทุกหลัง นะครับมีทุกหลังในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะไม่ใช่แบบเกี่ยวกับโครงสร้างความเสียหายอะไรรุนแรง ถึงแม้จะเคยร่วมงานกันมาแล้วก็ต้องบอกกล่าวก็ต้องคุยกันตรงจุดนี้ก็ต้องตรวจงานเหมือนเดิม ไม่ได้โอ้โหหลังนี้ไม่มีจุด ที่จะต้องแก้ไขเลยโอ้โห ถ้างั้นก็สุดยอดมากๆนะครับขนาดงานระดับร้อยล้านพันล้านเขามีเยอะมากกว่าเราอีก จุดที่จะต้องแก้ไขความเข้มมากกว่าเราอีก ดังนั้นให้ทีมงานระวังแผนให้ดี นัดหมายกัน เพื่อ จะได้เก็บงานอย่างทันท่วงที แล้วหลังจากที่มีการส่งมอบแล้ว ก่อนส่งมอบลูกค้าเขาจะต้องมาตรวจทำความเหมือนกัน นะครับบางคนก็มีความเข้มมากบางคนก็มีความเข้มน้อยอะไรแล้วแต่ นะครับแล้วหลังจากที่ส่งมอบเขาอยู่เขาจะเจอแผลไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรของเขา เขาบอกกล่าวแล้วก็มาดำเนินการให้เขาอีก มาดำเนินการให้เขาอีกนะครับ ทุกวันนี้ถ้ามีอะไรแจ้งมาแล้วก็ดำเนินการให้เหมือนเดิมบางหลังเนี่ยเกินของการรับประกันไปแล้วนะ เกินของการรับประกันไปแล้วแต่ยังไงก็ดูแลกันเหมือนเดิม งานรั้วรอบโครงการรั้วหน้าบ้านรั้วข้างบ้านอะไรพวกนี้แต่ไม่ได้เกี่ยวกับภายในบ้านนะ เราจะ ทาสีใหม่ซ่อมงานต่างๆทุกๆก่อนสิ้นปี ทุกๆก่อนสิ้นปี ถึงแม้ว่าจะโอนไปแล้ว1ปีจะอยู่ไปแล้ว1ปี2ปีแล้วแต่ ตั้งแต่ทำมาก่อนปีใหม่ผมจะให้ทีมงานสีเก็บงานสีรั้วรอบโครงการเราใหม่ทั้งหมด ปีใหม่ก็จะ ดูมีแบบ สดใส ดูมีพลังขึ้นมาในโครงการ นะครับแต่ถ้าภายในถ้ามันเกินระยะเวลาการรับประกันแล้วเกี่ยวกับงานสีนะที่เราคุยอยู่ ถ้าก็แจ้งมาแล้วก็นัดหมายกันนะครับก็มีค่าใช้จ่ายตรงไหนยังไงก็คุยกันได้ แล้วก็จัดช่างให้กับเขา แต่รอบนอกรอบโครงการรอบงานรั้วหน้าบ้านอะไรพวกนี้ จัดให้หมดเลย เป็น เทคนิคที่ทีมงานเราสามารถนำมาใช้ได้ มันสื่อถึงการดูแลเอาใจใส่ ต้นทุนไม่ได้สูงอะไร แต่มันได้ใจได้ดูแล แล้วพอปีใหม่ปุ๊บเราก็ไปสวัสดีทักทายลูกบ้านของเรา พร้อมกับ ของขวัญปีใหม่ ผลไม้อร่อยๆหรือว่ากระเช้าแล้วแต่เราจัดสรรมาเลย นะครับ มันได้ใจเขา เมื่อเราได้ใจดูแลกันอย่างดีเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดการบอกต่อ เกิดการบอกต่อ พลังของการบอกต่อนี่สุดยอดมากๆ เพราะเขาจะคัดคนที่ต้องการมีบ้านจริงๆมาให้กับเรา ออนไลน์คือการ ทำการตลาดประชาสัมพันธ์ในโลกออนไลน์ไป คนก็จะเห็นเยอะ แต่บางครั้งไม่รู้ว่าสนใจจริงหรือว่าดูอยู่เฉยๆหลายอย่าง นะครับ นัดแล้วนัดอีกไม่ยอมมาก็มี แต่กรณีที่ลูกค้าแนะนำเขาได้สแกนเรียบร้อยแล้ว ว่าเพื่อนของเขาญาติพี่น้องเขาทีมงานเขา ต้องการบ้านสนใจบ้านจริงๆ แทบจะไม่ต้องปิดการขายอะไรเลย แค่รวบรวมเอกสารแล้วก็ยื่นกู้ต่อได้เลย ประมาณนี้นะครับ พูดถึงงานสีก็เลยยาวไปถึงการดูแลบริการหลังการขายไปเลย นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าวันไหนที่ผมจะตรวจงานสี ผมก็จะมาตรวจตอนค่ำ ผมชอบมาตรวจตอนค่ำ แล้วเราก็นัดหมายทีมงานเรา คือค่ำกว่านี้อีกค่ำกว่านี้แบบมืดเลยนะครับ เราก็จะเห็นมากกว่านี้ เห็นหลายๆจุดมากกว่านี้ นะครับ แต่ไม่เป็นไรมันแก้ไขได้ มันเป็นรายละเอียดเล็กน้อยด้านนอก ไม่ได้เกี่ยวกับโครงสร้างที่แบบโอ้โหอะไรขนาดนั้น นะครับ แล้วของเราไม่ได้มีแบบรอยแตกใหญ่ๆแบบแยกออกมา เหมือนเกี่ยวกับการเคลื่อนตัวของโครงสร้างอะไรไม่มี นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม มีความสุขในเย็นวันนี้ทีมงานเราทุกๆคน โอ้ไฟสวยมากๆเลย ไฟสวยมากๆเลยนะครับ แล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับ บ๊ายบาย